สำหรับคันนี้ครับที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีครับ การตกแต่งรถคันนี้ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ว่ารุ่นนี้ติดตั้งอุปกรณ์โปรชิ้นไหน แล้วก็มีชิ้นไหนที่เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นนะครับ กับ Space Cab 1.9S เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับ คันนี้การตกแต่งก็จัดตามโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็มีออปชั่นบางอย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับโปรนี้ที่ ตกแต่งก็คือโปรล้อ N5 นะครับสำหรับคันนี้ก็คือใส่ล้อ N5 SE นะครับ ที่ฮิตกันแล้วก็ใส่กันค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็คือใส่เป็นล้อ 6 รูนะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง 245 45 นะครับ ล้อหน้ากดหน้าลงมา 2 นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือใส่ซีรีส์275 40 นะครับ กดหลังลงมา 3 นิ้ว ความกว้างของล้อหน้าก็คือ 9 นิ้วครึ่งนะครับ ล้อหลัง 10 นิ้วครึ่ง ก็เป็นล้อที่จัดให้ตามโปรฮะ โปรแบบนี้ไม่มีเพิ่มเงินนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ในโปรก็คือติดตั้งโช้คอัพฝากระโปรงหน้านะครับ อันนี้ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้จริงๆ คันนี้ก็คือติดตั้งเป็นโช้คอัพกระบอกสี ฟ้าของน้ำเงินให้นะครับ นี่คือกระจังหน้าของโมเดล 2022 ที่ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับ ส่วนฟิล์มคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์ม 60% นะครับ ฟิล์มก็คืออยู่ที่ความชอบนะครับ บางท่านชอบเป็นใสก็เป็นฟ้าใส หรือว่าชอบมืดกว่านี้ก็คือ 80% แต่คันนี้ก็คือใช้งานนะครับ 60% ก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ส่วนด้านในสำหรับโปรนี้ก็คือมีการติดตั้งวัด boost ให้1ตัวนะครับ ก็วัด boost ได้จริงๆ ตั้งค่าได้จริง ๆ นะครับ ส่วนด้านในก็คือทุกอย่างเดิมหมดนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาก็คือติดตั้งคันเร่งไฟฟ้านะครับ คันเร่งไฟฟ้าก็คือใส่เป็นของ ECU Shop นะครับ ก็เพิ่ม เติมจากโปรที่ นำเสนออยู่เนี่ยครับโปร N5 มันคือจะไม่มี คันเร่งไฟฟ้าแต่นี้มีให้เรียบร้อยนะครับนี่ ส่วนด้านหลังก็คืออยู่ในโปรโมชั่นนะครับ ก็คือลูกค้าเลือกเป็นท่อซิ่งนะครับท่อซิ่งออกท้ายไปได้สีนะครับ แล้วก็มีค้ำหลบป้าย แล้วก็มีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่ลูกค้าเพิ่มเติมก็คือเป็น กระบะ liner นะครับโปร N5 จะไม่มีกระบะ liner ตัวนี้ก็คือเพิ่มเติมจาก ออปชันที่ ผมได้กล่าวไปนะครับโปร N5 ใส่กระบะ liner เพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนี้ครับที่ค่อนข้าง ลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์ของลูกค้านะครับ เพราะลูกค้ามองแล้วว่าโปรที่ลูกค้าเลือกและการออกแบบที่ลูกค้าต้องการอยากให้รถของเขาเป็นก็คืออยากได้ทรงแบบนี้ ผมก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับ ก็เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ น่าจะ โดนใจลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับการตกแต่งรถนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นฮะกับรุ่น Space Cab 1.9S สีขาวคันนี้ครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ